จ้าแล้วนะคนสกลกับลูกสาวเยียดีจ้า ถึงจะได้ทำคลิปกับลูกสาวจ้า ถ่ายคลิปให้เพิ่นก่อน ก็อยู่บ้านจ้ะ วันที่สิบพุ่นละวันที่สิบเดือนถัดไปก็สิได้โรงเรียนจ้ะ วันที่เก้าหรือวันที่สิบนั่นล่ะจ้ะ ก็สิเปิดเรียนแล้ว โรงเรียนก็ใกล้ๆบ้านละจ้ะ ย่างไปเอง อยู่บ้านกับลูก พี่ๆเพิ่นไปอัน แบดมินตันจ้ะ ไปซ้อมแบดมินตันจ้ะ ไปกับพ่อ รัตนา อักเซนเอียดิดอยู่บ้านจ้าสามคนอยู่บ้าน ลูกชายคนใหญ่สองคนก็อยู่บ้านหลังพุ่นละจ้ะ Happy New Year พุ่นละเพิ่นค่อยสิมาจ้ะ ค่อยสิมาฉลอง Happy New Year จุดพังพัง อยู่บ้านแม่กับพ่อน่ะจ้ะ น่าก็อยู่บ้านกับลูกมึง ทำความสะอาดเก็บบ้านค่อยๆค่อยๆทยอยเก็บจ้ะหลาย ของหลาย มันอยู่ห้องรถจ้ะต้องไปเก็บ ต้องไปเรียงมาพวกแก้วพวก ถ้วยพวกอะไรน่ะจ้ะ ยังจัดบ่ทันแล้วปานใด อืมค่อยๆทำไปจ้ะ แล้วก็สิไปจัดห้องรถให้เรียบร้อยจ้ะ สาวเอียดิดก็อยู่กับแม่ ก็อยู่ บ้านกับลูก ลูกสาวกับมึง คอมพิวเตอร์เพิ่นเด้อจ้ะ สิแบกไปโรงเรียนไหวบ่บุ <laughs> คอมพิวเตอร์ใหญ่ บ่ค่อยสนใจแม่ดอกอะ เพิ่นมีคอมพิวเตอร์แล้ว ก็สิแบกไปโรงเรียนนำล่ะจ้ะ น่าก็จัดนั่นจัดนี่ เมื่อยแอ้แล่เลยล่ะจ้ะพี่น้อง ตัวนี่สามีรัตนาทำละตัวอันนั้นก็ตัวกีตาร์ เอาอีหลาคือบ่เอาเก้าอี้ลงเนี่ยล่ะ โบเดิดกีตาร์สามีรัตนาก็ทำได้จ้ะ สวีเดน ถ้าคนใดอยู่สวีเดนอยากได้ bordet กีตาร์ก็เขียนลงในใต้คลิปนี้ได้เด้อจ้ะ สั่งสามีรัตนาทำให้ได้จ้า อยากได้สีขาว สีดำ สีหยังก็เขียนลงมาจ้ะ กีตาร์ bordet กีตาร์จ้ะ ปูนซีเมนต์กีตาร์ อันเป็นสี่เหลี่ยมน่ะสามีรัตนาทำเองทุกอย่างล่ะจ้ะตัวตัว แล้วก็ อันที่วางหม้องกีตาร์คือกัน ขากีตาร์นะจ้ะ สาวเยดิด อยู่กับแม่จ้ะ อยู่กับแม่ bordet กีตาร์จ้ะ แล้วก็ bordet เด้ สามีรัตนาทำเองจ้ะ อันนี้สีดำรัตนาชอบ รัตนาชอบ ลูกสาว อยู่บ้านกับลูก สามคน นั่งเบิ่งโทรทัศน์กันล่ะจ้ะ มาเบิ่งดูเพิ่นเบิ่งอิหยังบุ เพิ่นเบิ่งอิหยังบุจ้ะ เบิ่ง YouTube เพิ่น ดู YouTube ดู YouTube อืม อืมโทรทัศน์ อืม YouTube นี่แม่ก็นั่งเบิ่งโทรทัศน์อันน้าก็เบิ่งโทรทัศน์ล่ะจ้ะ นางก็ล้างถ้วยอยู่จ้ะ ล้างเครื่อง มึงมึง มึง YouTube จักหน่อยเพิ่นก็ไปวาดรูปเล่น แล้วก็เล่นสักพักหนึ่งก็มาเบิ่ง คอม จ้ะเด็กน้อย แล้วก็อีกจักหน่อยก็ออกไปเล่น มื้อนี้ก็แดดออก แดดออกเมื่อวานฝนตก แล้วมีหิมะแฉะ มื้อนี้แดดออกจ้ะมื้อนี้ อืมแดดออกจ้ะนะ ข้างบ้านนี่ล่ะจ้ะ เดี๋ยวสามีสิรื้อเฮ็ดใหม่เด้อจ้ะ เพราะว่ามันอันนี้พื้นบ่อันนี้เสมอปานใด เพิ่นเล่นเตะบอลหม้องของเล่นเด้อจ้ะ มันสิมีให้ไปเล่นได้จ้ะของเล่น ของเล่นใกล้บ้าน อันนี้ฟุตบอลลูกๆเล่นข้างนอก มื้อนี้ก็แดด ซูน อยู่บ้านนำลูก อยู่กับลูกสาวเฮียดิด ลูกชายอีกคนก็อยู่ข้างบนจ้ะ เออ มันก็นอนเบิ่ง นอนเบิ่งสบายจ้ะ สบายสบายพู้นล่ะ <laughs> อืม เบิ่งโทรทัศน์ เบิ่งการ์ตูน โทรทัศน์เบิ่งการ์ตูน ห้อง ห้องครัว ห้องครัว บ่ทันได้เฮ็ดหยังอยู่จ้ะ อีกสักพักแล้วค่อยสิจัดจ้ะ อืม ลูกสาว อืม มันค่อยสิไปจัดห้องครัวเก็บ เพิ่งทำอาหารเช้าให้ลูกกินจ้ะ แอบเบิ่งเพิ่น <laughs> จั่งซี้แหละค่ะ จับลูกอยู่บ้าน ลูกชายสองคนอยู่บ้านหลังพู้น ขับรถสิบสี่สิบห้านาทีนี่จ้ะก็ฮอด อืม
Mamma, jag är snor
เออ hämta tissue.
Mamma, jag
Det är tissue ju det. Bordet.
Jag har gjort det igår, men det kom inte in.
Mm.
Det är uh, um, ett öga.
Öga? Åh, vad stort det är!
Ja, det är dinosaurieöga.
โทรทัศน์ในนำกระจก <laughs> จั่งซี้ล่ะจ้ะกับลูกก็ได้ บ่ได้ร้านไทยอะ ไปเขาเจ้าบ่ทันเปิดร้านจ้ะ มันเป็นวันแดงอยู่ ร้านค้าก็ปิด นั่นก็บ่ได้ไปร้านค้าบ่มีขนมจีนกิน เอ้อ ลูกสาวว่าอยากกินตำ อยากกินตำขนมจีนเพิ่นว่า ตำบักหุ่ง ตำบักแตงเพิ่นว่า ไปร้านไทยบัดนี้ร้านไทยปิดจ้ะ รอเขาเจ้าเปิดพู้นล่ะจ้ะ หลังปีใหม่พู้นล่ะ อือ อั่น อาเซนคอมพิวเตอร์อาเซนวางอยู่โซฟานี่ อีหล่า พูด อีหล่าล่า นั่งดีๆมาละ เออ ขึ้น เออ นั่งอยู่นั่นแหละ ขอบคุณมากนะคะที่ดูจบคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ ขอกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามรัตนากับลูกสาวเยียดินด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย